มาละ เมื่อกี้ไลฟ์มีปัญหา นิดนึง เดี๋ยวผมรอทุกคนเข้ามาก่อนนะครับ รอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามา เมื่อกี้ไลฟ์เราหลุด เรียบร้อยเลย ช่วงสำคัญด้วยประเด็น ตอนนี้เราอยู่กับ ID แสงมืดของผมเองนะครับ ถ้าใครที่อยากแอดเพื่อนก็แอดมาได้ครับผม ผมเปิดไว้ให้ละ ตอนนี้ขอรอทุกคนให้เข้ามาก่อนนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์หลุดครับ ไลฟ์หลุด เอาเลยขึ้นใหม่เลย ขึ้นใหม่เป็นไลฟ์แสงมืดไปเลยทีนี้ มากันยังเอ่ย ใครมาแล้วรายงานตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ไป ดึงน้องพลเข้า อันนี้ไม่ใช่น้องพล น้องปลื้มเข้ากลุ่มไลน์เราดีกว่า ชืบชืบ เรียบร้อยเชิญน้องปลื้มแล้วครับผม ทุกคนยังอยู่กันไหมครับ ยังอยู่กันไหมเอ่ย ตอนนี้นั่งรออยู่ ในขณะรอผมก็ต้องขอ อนุญาตอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับ ปลาช้าง ขึ้น Hyper Max ครับผม เดี๋ยวนะปลาช้างหมูปุ๊บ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  บดมืด บดมืดน่าจะมีตัวซ้ำแค่ตัวเดียวเนาะ โอเค ผมอัพเลยแล้วกันนะครับ อัพรอ อัพรอ let's go ตัวแบกเรา ทุกคนมายังครับทุกคนมายัง อันนี้ผมอัพรอ ไม่ เรียบร้อยขึ้น hyper ทุกตัว สุดยอดครับผม บอสมืด ขออนุญาต ใส่กบเลยแล้วกัน มีกบ EXP ด้วย ยัดครับพวกนี้ยัด เดี๋ยวนะ มี Ranger 7ดาวปะ อื่นมายังหนอ ชื่อ ไม่แม็ก เดี๋ยวไว้ย่อยดีกว่า โอเค แม็กครับ มีลีโอนาร์ดไหมนะ มีว่ะ โอเค 43 ก็โอเคเลยตอนนี้ ใครที่เข้ามาแล้วรายงานตัวหน่อยครับรายงานตัวหน่อย <laughs> ผมจะเริ่มสุ่มละ ผมขอ PVP รอแล้วกันนะครับ เอา What ใครมาตีอะไรเราเนี่ย เฮ้ยบิดุ เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย มาระหว่างรอ PVP สักนิดสักหน่อยครับ โอ้ย ตี ตีให้ยับ ยังเปิดตัวไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยว ดองไว้เดือนหนึ่งเดือนถัดไปก็น่าจะ ไอ้นี่ละ วางแผนเปิดกบ ตอนนี้เราเปิดเกียร์นะครับ อุ้ย ไม่ไหว เอาวะชนเบา ชนเบาร็อก ไม่ดุ้งนะ แสดงว่าบาวล็อกเขาไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ หรือเปล่า โอ้โห แต่บอสมืดเราหายครับ มีลอย มีคนลอย ยังไงจังหวะนี้ ลอย ลอยแล้วล่อง หมุนนักปั่น เรียบร้อย ยัดหน้าป้อมแล้ว <laughs> อะไรคือหน้าป้อม หน้าป้อมนะครับตอนนี้ มายังครับ มายังครับ ผมจะเปิดแล้วนะ ผมไม่รอละ เปิดแล้วไปหาอะไรทำแล้วตอนนี้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ มา ผมพร้อมเปิดละ ทุกคนพร้อมเปิดกับผมหรือยัง 10 ขนนกเนาะ อย่างเกลือ ผมจะเปิดแค่ 1,000 รูบี้นี่ครับ เปิดไม่เยอะ เปิดไม่เยอะ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น นะครับ 5 ครั้งของเรา 200แรกครับ ถ้าออกคือพอ <laughs> ออกคือปิดไลฟ์หนี มา ผมไม่ skip ด้วย โป้ง อือหือ อือหือ อืม โอ้โห โอ้โห ได้ปืน อย่างน้อยๆก็ได้ปืนอยู่นะฮะ ปืน option ค่อนข้าง 56% เหรอ โอเค เรามีดวงกับปืนหรือเปล่าเนี่ย เปิดไอดีโคโลโบมก็ได้ปืนนะ เหลือที่เชื่อจริงๆ ได้ปืนมา 4 กระบอก ไปครับ รอบที่2หมุนนานต้องมาละอย่างนี้ หมุนนานอย่างนี้ต้องมาละ ชืบ อือหือ กระเป๋า อ๋อ เข็มขัด อ๋อ เสื้อ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่เอาอันนี้ โอ้โห พลังชีวิต หลบหลีกต้าน skill อือหือ อือหือ เลย เอามาทำไมเนี่ย โอเค เราเปิดไป2ครั้งแล้วนะ อันนี้ครั้งที่3ครับ ไป เราไม่ลีลาละ อุ้ย อุ้ย มา ผมบอกแล้ว มันมาครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่ต้องถึง 1,000 ว่ะ ทุกคนนะ ไม่ต้องถึง 1,000 เลย โอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผลประกอบการจะดีเกินไปละ อันนี้คือดีเกินนะ โอเค ผมพอครับ ดีนี้ผมพอละ ยิ้ม ยิ้มจัด เจี๊ย ไม่นึกไม่ฝันตัวเองจะดวงดีขนาดนี้ ไปไม่เป็นเลย ไหนดูซิ ไหนดูซิ เราได้อะไรมาบ้าง เราได้ปืน เราได้ปืน เราได้ โอ้โห อันนี้เข็มขัดเป็น หลบต้าน ไม่ค่อยโอเคว่ะ เข็มขัดกับกระเป๋านี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่นี่ครับ โอเคเลยนี่ หา อัปเกรดธาตุไว้รอเลย อุ้ย สวยครับ 95% ซะด้วย ตึงๆไปเรา ไอดีนี้ตึงๆเกิดๆ คุ้มๆเลย 600 บี้ มีอะไรให้เราทำอีกไหม อันนี้ก็ไม่น่ามีนะครับ อุ้ย เกิดอยู่นะ ไอ้นี่มันพลังชีวิต มันมีหลบมันมีต้านก็จริงแต่ โอ้ไม่ค่อยโอเคเลย เกียร์ที่กระจอกจัด ส่วนปืนในนี้ option ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค อันว่าผมยิ้มละ <laughs> สำหรับ ID นี้คือแบบ รอยาวๆเลยครับ รอดองยาวๆเลย โอเคครับสำหรับ <laughs> ไลน์นี้ part นี้ก็ต้องขอพักเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมมาแป๊บเดียว เพราะว่า ID โคลโบก็จะเปิดแค่นี้แหละ โอเคครับงั้นก็ไปเจอกันใหม่ part หน้าคลิปหน้า see you ครับผม